ของชาวกันกันบ้างนะครับทุกคนชาวกันในเดือนมีนาคมนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ภาพรวมดาวปีกันก่อนเลยนะ ดาวปีนะครับดาวมฤตยูในภพเรือนสุภะนะครับเกี่ยวกับความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใหญ่ที่เรานับถือนะครับหรือแม้กระทั่งคุณพ่อก็ได้นะครับ อยู่ในภพเรือนสุภะแล้วก็มีดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้นะครับ อะไรที่เราไม่เคยคิดอะไรที่เราไม่เคยเชื่อก็อาจจะเริ่มหันมาสนใจ นะโดยที่เราแบบยังงงๆเป็นได้นะ แล้วก็ใครที่ดูแลผู้ใหญ่อยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เรานับถือในช่วงนี้ก็ต้อง ดูแลท่านให้ดีๆนะครับเพราะว่าดาวมฤตยูอยู่ในภพนี้ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของดาวเสาร์กันบ้างดาวเสาร์เป็นดาวเกี่ยวกับภพปุตตะการลงทุนอะไรใหม่ อยู่ในภพเรือนอรินะในช่วงนี้การลงทุนไม่ค่อยดีนะ การลงทุนอาจจะ ส่งผลเสียได้เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคิดจะลงทุนวางแผนแล้วก็ตรวจสอบให้ดีๆนะครับยิ่งดาวราหูไปอยู่ในภพเรือนปัตตนิเนี่ยการลงทุนอะไรประมาณนี้ อาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะเพราะดาวราหูเล็งลัคนาเนี่ยมันจะเกิดความโลภเกิดความหน้ามืดเพราะฉะนั้นใครชักใครชวนอะไรเราก็ต้อง อย่าอย่าวู่วามใครว่าดีเราอย่าเชื่อนะครับตรวจสอบให้ดีๆแล้วค่อยๆลงทุนค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไป นะครับในช่วงนี้ และยิ่งในเดือนนี้เดี๋ยวดาวอาทิตย์จะย้ายนะวันที่สิบสี่ยิ่งต้องระวังใหญ่เลยเพราะว่าดาวอาทิตย์มาจากภพเรือนวินาศ นะครับยิ่งการลงทุนน่ะอย่าวู่วามนะ แล้วก็ระวังเรื่องเอกสารเสียหายนะครับระวังเรื่องคดีความด้วยนะครับ แล้วก็ดาวราหูอยู่คู่กับดาวเกตเนี่ยมันจะมีความ มั่นอกมั่นใจเกินตัว นะต้องเตือนไว้ก่อนนะครับในเรื่องของการลงทุนนะครับ อ่าทีนี้ มาดู ดาวพฤหัสบ้างดาวพฤหัสเป็นดาวเกี่ยวกับ ความรักดาวคู่ครองมาอยู่ในภพเรือนมรณะ ช่วงนี้คนรักคู่ครองอาจจะอยู่ห่างไกลกัน นะอาจจะไปทำต่างจังหวัดมีธุระปะปังค่อนข้างที่จะบ่อย นะครับหรือไม่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้ก็เป็นได้ แต่เราเขามีกำลังดีอ่ะเขาเป็นราชาโชคเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะเจ็บป่วยแป๊บเดียวก็หายนะอันนี้ก็เป็นภาพรวมรายปีของชาว กันนะครับทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างนะครับดาวเดือน ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวของชาวกันนะครับดาวพุธตอนนี้ไปอยู่ในราศีกุมเป็นภพอริ ชาวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวตนเรื่องของการงานอาจจะดูเหนื่อยๆนะอาจจะดูเหนื่อยๆไปบ้างแต่เดี๋ยวรอวันที่สามมีนานะครับไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าตัวตนของเราอาจจะมีความเข้มแข็งมากขึ้น เดี๋ยวพอดาวพุธย้ายมาที่ราศีมีนนะเป็นภพปัตตนิ จะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับค่อนข้างมีความเข้มแข็ง นะแต่ก็ต้องระวังนะพอมันมีความเข้มแข็งปั๊บเนี่ย มันก็จะมีความฮึกเหิมนะ อ่าอาจจะมีความใครมาชักมาชวนอะไรก็ต้องวางแผนให้ดีๆศึกษาให้ดีๆเหมือนที่พี่ตี๋บอกนะอย่าวู่วามนะครับ แล้วก็เรื่องของการเงินนะในช่วง ที่พี่ตี๋ทำคลิปนะยัง ยังอยู่ปลายเดือนกุมภาอยู่เลยเดี๋ยวดาวศุกร์ดาวการเงินน่ะจะย้ายวันที่เก้ามีนา แต่ว่าช่วงนี้การการเงินยังโอเคอยู่นะ ยังทำอะไรก็รีบทำอยู่คู่กับดาวอังคารเนี่ยดาวอังคารมาจากภพมรณะแล้วก็ภพสาชะ เป็นมหาอุด จะเจรจาสื่อสารอะไรในช่วงนี้ ทำได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวพอดาวย้ายปั๊บก็ต้อง ก็ต้องอ่ารัดกุมให้มากขึ้น นะแล้วยิ่งอ่าวันที่เก้าเนี่ยดาวศุกร์ดาวการเงินย้ายมาเนี่ย ดาวดาวศุกร์มาจากอ่าการเงินแล้วก็ ความรุ่งเรืองด้วยความเจริญความสำเร็จ จะไปอยู่ในภพเรือนอริ เงินจะใช้ไปกับการ หนึ่งนะ ซ่อมบ้านซ่อมรถนี่ดาวพฤหัส ซ่อมบ้านซ่อมรถจัดการบ้านจัดการรถให้มันดูดีหรือไม่ คนรักคู่ครองอาจจะใช้จ่ายไปกับคนรักคู่ครองอาจจะมีการเดินทางบ่อยๆต้องดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายหรือไม่เจ็บไข้ได้ป่วยต้องมาดูแลตรงนี้เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่ตี๋บอกนะก็ วางแผนการเงินให้ดีๆในช่วงนี้นะครับ อย่าประมาทอย่าวู่วามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน นะ และความรักในช่วงนี้คนโสดค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะดาวปัตตนิได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าดีนะแต่สำหรับคนที่มีคู่ นะครับการมีเสน่ห์ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับและยิ่ง ดาวราหูอาจจะหน้ามืดตามัวเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้นะแล้วพอมีความหน้ามืดตามัวเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ย ดาวพฤหัสไปอยู่ในมรณะก็ต้องระวังเกี่ยวกับการมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว นะก็ต้องก็ต้องพูดเตือนเตือนไว้ก่อนในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นภาพรวมของชาวกันย์ในช่วงเดือนมีนานะครับทุกคนก็ขอให้ดูดวงให้สนุกนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ